ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มานำเสนอเป็นพิมพ์พระกริ่ง ประสิทธิโชค หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2533 จัดสร้างปี 2533 นะครับ ส่วนที่มานำเสนอทำเป็นคลิปให้ได้รับชมอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับ พระกริ่ง ประสิทธิโชคของหลวงพ่อเชิญที่จัดสร้างในปี 2533 จะมี 2 พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์เล็ก และพิมพ์ใหญ่ ที่นำมาเสนอให้รับชมในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ ส่วนเนื้อหาของพระกริ่งพิมพ์นี้รุ่นนี้นะครับ เท่าที่พบเจอจัดสร้างนะครับ จะมีเป็นเนื้อทองคำด้วยนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน ที่นำมาทำเป็นคลิปให้รับชมอยู่ขณะนี้ เนื้อนวโลหะ และเนื้อ ทองระฆัง ที่พบเจออยู่นะครับ มีเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวโลหะ และเนื้อทองระฆัง ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ เป็นพิมพ์เล็กครับ เป็นพิมพ์เล็กพระกริ่ง ประสิทธิโชค พิมพ์เล็ก ด้านหลังนะครับ ลองดูด้านหลังนะ อันนี้เป็นด้านหลังขององค์พระ ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับ พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์พระกริ่ง ประสิทธิโชค ของหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2533 ส่วนที่ได้รับชมอยู่ในคลิปนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้พิมพ์ใหญ่มาผมจะ มาทำเป็นคลิปให้รับชมนะครับ แล้วก็จะมีการเปรียบเทียบให้ดูกันด้วยเลยว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มีส่วนแตกต่างกันตรงไหนอะไรยังไง หรือเหมือนกันแตกต่างกันเพียงแค่ขนาดและไซส์ขององค์พระ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ผมสามารถตามพิมพ์ใหญ่ได้ ผมจะมาทำเป็นคลิปให้รับชมกันอีกทีหนึ่ง ส่วนในคลิปนี้ก็รับชมเป็นพิมพ์เล็กกันไปก่อนนะครับ ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับ พระกริ่ง ประสิทธิโชคพิมพ์เล็ก หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2533 งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพระกริ่ง ประสิทธิโชค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ